คลิปนี้ผมมีคำถามสำคัญมากๆกับเหตุการณ์เศรษฐกิจโลกในขณะนี้ ที่อยากชวนทุกคนมา หาคำตอบไปด้วยกันนะครับ ภาพในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ กับชุดข้อมูลปัจจุบันที่เป็นชุดกระแสความคิดหลักก็คือ ถ้า การแก้ปัญหา เงินเฟ้อในช่วงนี้ โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา แก้ปัญหาเงินเฟ้อซึ่งก็คือเงินเสื่อมค่านะครับ เงินเฟ้อคือเงินเสื่อมค่าเข้าใจตรงกันเนาะ เงินเสื่อมค่าคือราคาข้าวของแพงขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลนั้นอันนี้คือปัญหาเงินเฟ้อนะครับ กลับมาสู่จุดเมื่อกี้ ถ้าแก้ปัญหาเงินเฟ้อของสหรัฐด้วยการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ลอจิกนี้นะตรรกะนี้นะ ถ้าปัญหาเงินเฟ้อหรือเงินดอลลาร์เสื่อมค่าในสหรัฐขณะนี้แก้ปัญหาได้ด้วยการขึ้นดอกเบี้ย ต่อให้ไม่ว่าจะต้องแลกมาซึ่งผลกระทบอะไรก็ตามในระหว่างการขึ้นดอกเบี้ยนั้นไปอีกหลายเปอร์เซ็นต์อย่างที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ ปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็คือ ค่าเงินสกุลอื่นๆทั่วโลกที่ไม่ใช่ดอลลาร์เสื่อมค่าลงเพราะดอลลาร์คือเงินสกุลหลักของโลกตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันและถูกดูดกลับเข้าไปยังประเทศต้นทาง ด้วยการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็การ ลดปริมาณการหมุนเวียนของเงินดอลลาร์ในระบบ เนื่องจากปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบณวันนี้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันเพิ่มและลดแค่การกดตัวเลขในคอมพิวเตอร์ เมื่อจะลดปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบก็ดึงเงินออกจากระบบคอมพิวเตอร์แค่นั้น ง่ายมาก แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นในโลกความเป็นจริงก็คือมันต้องมีระยะเวลาของอายุสัญญา ของตั๋วหรือหน้าสารตราสารทางการเงินต่างๆหน้าตั๋วก็จะมีระยะเวลาที่ต้อง หมด อายุ ของตัวตราสารนั้นก็ต้องต่อตั๋วใหม่ไอตอนต่อตั๋วใหม่เนี่ยที่เงินมันไม่มาเงินมันพอต้องต่อตั๋วใหม่ก็คือขายคืนกลับ พูดง่ายๆคือทางเฟดเนี่ย ไม่รับซื้อแล้วนะครับ ตั๋วใบเดิมหมดอายุ คนที่ไปขอเงินจากเฟดมาก็จะไปขอ roll over ตั๋ว เอาตั๋วใบใหม่ไปเปลี่ยนเฟดไม่ยอมรับซื้อครับ ดังนั้นสภาพคล่องก็จะค่อยๆหายไปจากระบบเพราะเฟดไม่ปล่อยเงินออกมาเฟดดูดกลับง่ายๆก็คือตั๋วไหนหมดอายุแล้วก็คือไม่ roll over ให้ดังนั้นนี่จะลดตัวเลขจะหายหวบลงไปอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ดังนั้นเงินบาทเงินทุกสกุลทั่วโลกกระทั่งเงินเยนเงินวอนกระทั่งเงินหยวน ตอนนี้อ่อนหมดครับ เมื่อเทียบกับกระบวนการนี้ของเงิน US ดอลลาร์ผมพาไปไกลมากกลับมาเรื่องเดิมนะ ถ้าจะแก้ปัญ